เป็นจำเลยไปศาล โดยหวังให้ทนายโจทก์ช่วย
ทนายฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลยเนี่ย จริงๆมันเป็นความเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นที่ ที่เข้าใจได้ง่ายแต่พอบางคนหรือหลายคนเนี่ย ไม่เคยเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์แบบนี้นะครับไปศาล ไม่เคยไปเลยสักครั้งเนี่ยก็เลย ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง หลายคนก็เลยมีความเข้าใจผิดว่า ทนายฝ่ายโจทก์ที่ฟ้องเรานะครับยกตัวอย่างคดีง่ายๆเลยนะครับคดี บัตรเครดิตคดีบัตรต่างๆที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินฟ้องเราเนี่ย หลายคนไปศาล ตัวเปล่านะครับแล้วก็ไปคุยกับทนายโจทก์ โดยที่หวังว่าทนายโจทก์ จะช่วยเรานะครับซึ่งหลักการปกตินะครับคือทนายมีจรรยาบรรณอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่หลักการปกติเนี่ยเมื่อเขาเป็นทนายฝ่ายโจทก์เขาเป็นทนายฝ่ายเจ้าหนี้ จะให้เขามาช่วยเหลือเราอย่างที่ เราคาดหวังนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้อย่างเต็มที่นะครับ เขาก็มีนโยบายที่รับมาจากธนาคารจากสถาบันการเงิน ว่า จะต้องผ่อนได้เท่านี้หรือบางเคสไม่ให้ผ่อน ไม่ให้ตัดดอกเบี้ยอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งถ้าเราหวัง ว่าจะให้ทนายฝ่ายเจ้าหนี้มาช่วยเราเนี่ย ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นไปได้ยากนะครับเพราะเขาก็มีนโยบายมี มีกรอบวิธีการของเขาอยู่นะครับโอเคถ้าเป็นเจ้าหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดาเป็นบุคคลทั่วไปที่เรากู้ยืมกันหรือทำสัญญาอย่างอื่นกัน โอเคอาจจะคุยง่าย สักนิดหนึ่งแต่เมื่อเป็นสถาบันการเงินเนี่ยเขามีหนี้อยู่เป็นจำนวนมากเขาก็ต้องวางกรอบการดำเนินการ ตามนโยบายของเขานะครับเพื่อให้เป็นทุกคดีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าอย่างที่บอกถ้าเราจะหวังจะให้ทนายฝ่ายเจ้าหนี้นะครับช่วยเราเนี่ยคงเป็นไปได้ยาก ทำยังไงทีนี้ หลายคน เลือกที่จะหาทนายของตัวเองนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับในต่างประเทศเมื่อมีคดีความแล้วก็ต้องมีทนายเป็นคนช่วยเราไม่ถนัดเรื่องนี้เราก็หาคนที่ถนัดกว่าไปช่วยมันก็มีแค่นั้นเองถ้าคุณกลัวว่าทนายจะหลอกคุณนะครับหรือจ่ายค่าทนายเปล่าๆ คุณเชื่อเถอะครับว่าทนายที่คุณไปเจอที่เป็นทนายฝ่ายเจ้าหนี้ คุณหาทนายนอกไปดีกว่านะครับคุณก็หา จนคุณรู้สึกว่าสบายใจและไว้ใจแล้วพาเขาไปยังดีกว่าคุณไป ให้ทนายฝ่ายเจ้าหนี้เขาช่วยซึ่ง อย่างที่ผมบอก เขามีจรรยาบรรณก็จริงแต่ว่าในฝั่งที่เขาจะต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกความของเขานั่นก็จรรยาบรรณของเขาเหมือนกันครับ